สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่ดินแปลงหนึ่งนะคะ เนื้อที่3ไร่1งาน4ตารางวานะคะ อยู่เขตตำบลหนองสาหร่ายอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อันนี้เนื้อที่แปลงนี้นะคะ เจ้าของได้ทำให้ทาง BT ปั๊มน้ำมันเช่า สัญญา 15 ปีนะคะทำปั๊มน้ำมันบางส่วน อีกส่วนหนึ่งก็มีพื้นที่เหลือนะคะ อันนี้เดี๋ยวทิพย์จะขอพาดูรายละเอียดนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างโดยประมาณ 30 เมตรนะคะ แล้วลึกลงไปนะคะ เนื้อที่3ไร่1งาน4ตารางวาอยู่ในเขตตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อันนี้ที่ดินด้านหน้าติดกับถนน ทางหลวงแผ่นดินสายกำแพงแสนพนมทวน เส้น 346 นะคะ ตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะ หรืออยู่หน้าปั๊มนะคะ หน้าแปลงที่ดินนะคะ ถ้าเรามองไปทางด้านซ้ายมือนะคะ เราจะวิ่งกลับออกไปทางเส้น ออกสุพรรณบุรีตัวกาญจนบุรีได้นะคะ แต่ถ้าออกทางด้านขวามือก็จะไปกำแพงแสนนครปฐมเข้าสู่ กรุงเทพมหานครได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เจ้าของได้ให้ทาง ปั๊ม PT ทำสัญญาไว้ 15 ปีนะคะ สัญญาเช่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ ต้องการซื้อผลประโยชน์ก็คือจะได้สัญญาในการเช่าที่ดินนี้ไปด้วย 15 ปี แต่ตอนนี้มันเข้ามาปีที่ 6 แล้วนะคะ สัญญาถูกแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ 5 ปีแรก ผลประโยชน์ที่ทางปั๊มจ่ายให้ปีละ 240,000 บาท 5 ปีช่วงกลางได้ 260,000 บาทต่อปีนะคะ ส่วน 5 ปีหลังสุดท้ายได้ 280,000 ต่อปีนะคะ รายได้ของทางปั๊มจะจ่ายขึ้น ทุกๆ 5 ปีนะคะ ขึ้น 10% นะคะ ซึ่งเป็นการเช่า ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อที่แปลงนี้ไปนะคะ ก็จะได้ผลประโยชน์ในการเก็บเกี่ยวค่าเช่าจากทางปั๊มนะคะ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันมีพื้นที่ด้านหลังเหลือนะคะ สำหรับปั๊มนี้มีด้วยกัน3หัวจ่ายนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากตัว อำเภอ กำแพงแสนโดยประมาณ36กิโลนะคะ ห่างจากตัวอำเภอพนมทวนโดยประมาณ10กิโลนะคะ มีด้วยกัน3หัวจ่าย ผลดีคือ ได้ ค่าเช่าจากสัญญาที่ผูกมัดกับทางเราด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ส่วนหนึ่งทำเป็น ให้ปั๊มเช่านะคะ อีกส่วนหนึ่งมันยังมีพื้นที่เหลือด้านหลัง โดยประมาณ2ไร่ เศษๆนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำผลประโยชน์อะไร สามารถมาทำสวนแปลงการเกษตรหรือทำเป็น ห้องหรือบ้านเช่า หรือทำเป็นบ้านที่อยู่อาศัยสำหรับ เจ้าของกิจการที่จะมาซื้อที่แปลงนี้ได้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมด3ไร่ 3ไร่1งาน4ตารางวานะคะ อยู่ในเขตตำบล หนองสาหร่ายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อันนี้ด้านหลังก็คือ เจ้าของก็ปลูก พวกพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะคะ สำหรับพื้นที่ที่ทางปั๊มเช่านะคะ ก็แค่รัศมีร่องระบายน้ำนี้นะคะ ที่ได้ทำในรูปแบบปั๊มไว้นะคะ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นที่ที่เหลือจากการ ที่ปั๊มเช่านะคะ สามารถเก็บทำประโยชน์อย่างอื่นได้นะคะ คือปั๊มมีสัญญาเช่ากับเรา 15 ปี ทั้งหมด 15 ปีแล้ว ทางเจ้าของจะทำ กิจการอะไรก็ได้นะคะ อันนี้พื้นที่เหลือนะคะ เดี๋ยวด้านหลังเจ้าของที่เขาก็เลยปลูก พวก พืชพันธุ์ทางการเกษตรไว้นะคะ คือปลูกกล้วยไว้ด้านหลัง อันนี้เราขายยกแปลงเลยนะคะ ที่3ไร่1งาน4ตารางวา เราขายยกแปลง ด้วยราคา 9,300,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ 0925816638 ทิปนะคะ ด้านหลัง มันจะเป็นสวนกล้วยที่ทางเจ้าของที่ปลูกไว้นะคะ เห็นต้นไม้สูงสุดเขตเลยนะคะ ตรงต้นประดู่อันนั้นเขาเรียกต้นประดู่ปลายสุดที่เลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นลำรางคลองสาธารณะนะคะ เนื้อที่โฉนดนี้เป็นรูปลักษณะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็มายักตรงต้นไม้เนี้ยเป็นคล้ายๆรูปตัว L ค่ะ แต่เป็นลักษณะพื้นที่กว้างนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ 0925816638 ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ค่ะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่มี เงินเก็บนะคะ สามารถซื้อแล้วเราสามารถเก็บผลผลิตได้นะคะ ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ